วิธีฝึกของ พวกเราทุกคนเนี่ย อาจารย์เน้นให้พวกเราฝึก เรียนรู้ให้เกิดความชำนิชำนาญ เรียกว่า ให้เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญในการรู้สึกตัว การรู้สึกตัวต้องเชี่ยวชาญนะ ถ้าไม่เชี่ยวชาญ เราจะรู้สึกตัว ได้ช้าได้น้อย มันจะ หลงไปคิดเผลอไปคิดเยอะ ความรู้สึกตัวมันน้อยมันจะเผลอไปคิดเยอะหลงไปคิดนาน แต่ถ้าเรากลับมารู้สึกตัวบ่อยๆ ความเผลอ ความเผลอ จะน้อยแต่ถ้าเราไปเผลอมากเราจะลืมกลับมารู้ตัว แต่ถ้าเรารู้ตัวให้มากความเผลอไปคิดก็จะน้อย เพราะว่ามันแย่งพื้นที่กันมันแย่งเวลากัน เพราะมันแย่งเวลากันนี่แหละเราจึงต้อง เราจึงต้องมาบริหารเวลาภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าเรากลับมารู้สึกตัวได้หนึ่งร้อยครั้งเนี่ย ถ้าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันมันสามารถปรุงแต่งได้ สองร้อยอ่ะสองร้อยครั้งแล้วกันอันนี้อาจารย์ก็อุปมาให้ฟังเนาะ แต่ถ้าเรากลับมารู้สึกตัวได้หนึ่งร้อยครั้งเนี่ยความเผลอ หรือความหลง เผลอก็คือเผลอไปคิดหลงก็คือหลงไปคิดนี่แหละ ความเผลอความหลงเนี่ยมันก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อย แต่ถ้าเราไม่ฝึก เราไม่หัดเราไม่ทำเราไม่ลองเราไม่เรียนเราไม่รู้เราก็ไม่เก่ง ไม่เก่งเราก็จะเผลอไปทั้งหมดเนี่ย สองร้อย ชั่วโมงนึงเราเผลอไปคิดได้สองร้อยครั้ง สองร้อยเรื่อง สิบชั่วโมง ก็เป็น สองพัน ครั้ง เราก็เผลอไป สองพัน ครั้ง วันนึงมียี่สิบสี่ชั่วโมง ตัดเวลานอนไปซะ แปดชั่วโมงที่เหลือเท่าไหร่เราก็จะเผลอไปคิดไปปรุงไปแต่ง แล้วก็บวกบวกหารหารไป มันไม่ใช่แค่เผลอไปแล้วมันมันไม่มีผลอะไรนะ มันมีผลรุนแรงมากใน ในการ ที่เราจะต้องไปไปเสวยมัน ผลของมันรุนแรงเกินที่เราจะรับได้เกินที่เราจะเข้าใจ มันถึงเวลามันมันถึงจะรู้ทุกอย่างมันต้องถึงเวลามันถึงจะรู้ อันนี้ก็เหมือนกันอาจารย์ให้พวกเรามาเจริญสติรู้สึกตัวเนี่ย เมื่อเราสะสมการรู้ตัวได้มากๆเนี่ยพอถึงเวลาเราจะรู้เราจะเข้าใจว่า มันเป็นยังไงอาการมันเนี่ยเป็นยังไง อาการของสติที่มัน สติที่มันรวม สติที่มันมากพอที่มันจะ ไปบริหารจัดการให้เราได้เนี่ย มันต้อง มันต้องสติ ประมาณไหน เมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆเราจะเป็นคนรู้เองว่า เมื่อสติเรามากเนี่ย อารมณ์เรามันจะตัดเร็ว เราจะไม่ไปเครียดแค้นอยู่นานนะ สติเราเนี่ยมันจะไปตัดอารมณ์ให้กับเราเอง มันจะประมวลผลของมันมันจะทำงานโดยอัตโนมัติของมันโดย เขาเรียกว่าโดยธรรมชาติ จริงๆก็คือความอัตโนมัติของมันนั่นแหละ สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย มันคือการพัฒนา การพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ศักยภาพของเราจะถูกพัฒนาด้วยการ กลับมารู้สึกตัวเพื่อให้ เพื่อให้จิตใจเรามันสงบ เพื่อให้ จิตเราเนี่ยมันสงบ สงบจากกรรมที่จะมาฝังในจิตเนี่ย สมองเราก็สงบเพราะมันมันไม่ได้ฟุ้งซ่านมันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะมันก็เกิดความสงบ พอความสงบเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยมีศักยภาพที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ เพราะมันไม่วุ่นวายมันไม่ต้องไปคิดยุ่งเหยิงไอ้สมองเนี่ยไม่ต้องไปคิดยุ่งเหยิง จิตใจก็สงบ มันจะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเรายังปรุงแต่งพอเรายังฟุ้งซ่านอยู่เราไปคว้าเรื่องนู้นมาปรุงคว้าเรื่องนี้มาปรุงแต่งกรรมมันก็จะเยอะ แต่ เราไม่รู้ว่ากรรมที่มันมาฝังอยู่ตรงเนี้ย ทั้งกรรมดีทั้งกรรมชั่วเนี่ยเราแบกมันไว้ในจิต เราไม่รู้หรอกว่าเราแบก เราแบกมันไว้แล้วมันก็หนักด้วยเราไม่รู้จิตเราเนี่ยมันหนัก มันหนักเพราะอะไรเราแบกกรรมไว้ เราไม่รู้นะว่าเราแบก มันจะมีอาการหนักๆที่จิตเวลาที่เราเกิดความเครียดเวลาที่เราปรุงแต่งเยอะๆตรงนี้จะรู้สึกหนักๆตรงกลางหน้าอกเราจะรู้สึกหนักๆเรียกว่า เราแบกทุกข์ แบก เวรแบกกรรมไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะเรามัวแต่ไปหลงปรุงหลงแต่งหลงคิดหลงฟุ้งซ่านอยู่ ขณะที่เราปรุงมันสร้างกรรมไปแล้วผลิตกรรมสมองผลิตกรรมมาลงตรงนี้แล้วเราก็ แบกไว้หามันไว้ รักษามันไว้ก็เลยเป็นทุกข์อยู่แบบนั้นแหละไฟมันสุมตรงนี้ไฟมันสุมตรงนี้ มันเลยทำให้เราเป็นทุกข์ มันเลยว่างไม่ได้เพราะเราปรุงมันเยอะจัดวันๆสร้างแต่เรื่องปรุง ตากระทบอะไรก็เอามาปรุงหูก็ได้ยินเสียงอะไรก็เอามาปรุงจมูกได้กลิ่นอะไรก็เอามาปรุงลิ้นสัมผัสอะไรก็เอามาปรุงมันเลยวุ่นวายอยู่กับการปรุง กรรมก็เลยมาฝังอยู่ตรงนี้ที่จิตมันก็เลยมีอาการหนักๆแน่นๆ เรียกว่า กรรม แบกกรรมไว้โดยไม่รู้ตัว ถ้าเราฉลาด และมีปัญญาเราจงมองเห็นความจริงว่า ถ้าเราไม่ไปหยิบ หูเนี่ยได้ยินเสียงแล้วเราไม่ไปหยิบมาปรุง ตาเนี่ยพอมันเห็นรูปมันก็ไม่ไปหยิบมาปรุงจมูกเนี่ยได้กลิ่นก็ไม่ไปหยิบมาปรุง ลิ้นเนี่ยรับรสก็ไม่หยิบมาปรุง จิตเราก็จะว่าง พอจิตเราว่างเนี่ย อันนี้เรียกว่าเรารักตัวเอง พอเราไม่ปรุงเนี่ยแล้วจิตเราว่างเนี่ยอันนี้เรียกว่าเรารักตัวเองเนี่ยเราทำเพื่อตัวเองละ การทำเพื่อตัวเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะเวลาที่เราตายเนี่ยจิตดวงนี้แหละ มันจะไปตามภพภูมิไปตามกรรมที่มันก่อไว้ อันนี้คือการรักตัวเองอันนี้เรียกว่าคนฉลาด เพราะไม่ว่าเราจะรักคนอื่นรักคนทั้งประเทศแต่เราไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลยอะ เราก็ต้องแบกกรรมนี่แหละไปเสวยเอง ไปทุกข์ไประทมเอง ไม่ได้มีใครมาช่วยเราเสวยเราต้องไปเสวยเองเราต้องไปชดใช้เอง อันนี้เรียกว่าไม่ฉลาดเพราะเราไม่รักตัวเองเราไม่ทำเพื่อตัวเอง ก็คือคนที่ไม่ฉลาด เรามาเจริญสติเพื่อให้สติเรามันเจริญ อย่าลืมว่าสติ ที่เรามีติดตัวมาเนี่ย พอเราได้ร่างกายมาเนี่ยเรามีสติเนี่ย สติชนิดนี้เป็นสติ เรียกว่าสติในการดำรงชีวิต ก็คือสติ สติโดยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิต อันนี้สติ แบบนี้ ไม่ได้ทำให้เราเนี่ย ฉลาดขึ้นไม่ได้ทำให้เราเนี่ย พ้นออกจาก กรรม สติที่ เราจะปลุกมันขึ้นมาคือการตื่นรู้ การตื่นรู้คือ ขณะที่หูได้ยินเสียง แล้วไม่ไปไม่ไปไม่ไปกับเสียงไม่ไปกับเสียงก็คือกลับมารู้ กลับมารู้ตัวเพื่อปลุกธาตุรู้ให้มันตื่น ตื่นขึ้นมารู้ตัว ขยับเนื้อขยับตัวเขย่าตัวเพื่อให้ตื่น ตื่นจากการไหลไป การไหลไปเรียกว่าหลง ได้ยินเสียงแต่ไม่ไหลกลับมารู้ที่ตัวเรียกว่ากลับมาตื่นตัว กลับมาหนึ่งครั้งก็ตื่นตัวหนึ่งครั้งถ้าเรากลับมาพันครั้งวันหนึ่งเรากลับมาพันครั้งเนี่ย เราก็ได้มาตื่นตัวทั้งพันครั้ง อาการหลงไปพันครั้งมันก็จะไม่เกิด แต่มันจะเกิดการตื่นตัวคือการตื่นรู้ ตื่นขึ้นมารู้ตัว อาการตื่นขึ้นมารู้ตัวเนี่ยอีกหน่อยมันจะพัฒนาไปเป็นการ ตื่นขึ้นมารู้อารมณ์รู้การปรุงแต่งของตัวเอง และรู้เท่าทัน อารมณ์ต่างๆและไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ไม่เคลิบเคลิ้มไปกับอารมณ์ ระดับนั้นเรียกว่า ปัญญา ถ้าเราไม่ฝึก เราไม่ทำเราไม่เรียนรู้เราจะไม่มีทางที่จะ คุมอารมณ์ของตัวเองได้ เราต้องฝึกเรียนรู้ แบบนี้แหละทำแบบนี้แหละทั้งวันเพื่อที่จะควบคุม ควบคุมอะไร เวลาตาเนี่ยมันเห็นรูปเนี่ย เมื่อเรากลับมารู้สึกตัวจนเป็นนิสัยอ่ะมันก็จะควบคุมการปรุงแต่งได้ เมื่อหูเนี่ยได้ยินเสียง แล้วเราเคยกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆเนี่ยมันก็จะควบคุมไม่ให้ ไม่ให้ดึงเอาเสียงมาปรุงแต่ง เนี่ยเรียกว่าควบคุมความประพฤติของตัวเองได้ สิ่งที่ประเสริฐคือการควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้ คำว่าควบคุมไม่ใช่เราไปกดไปข่ม แต่เราเห็นตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงแต่อาการปรุงแต่งมันไม่เกิด เพราะเราเคยฝึกมารู้สึกตัวของเรามันก็จะกลับมารู้สึกตัวโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่ว่าเราไปปรุง หูได้ยินเสียงคนด่า ก็พยายามกดข่มแต่จริงๆโกรธแล้วปรุงแล้วเป็นอารมณ์แล้วกดข่มไว้กดข่มไว้ ไม่ให้ตัวเองโกรธอันนั้นไม่ถูกต้อง ไม่ต้องคว้ามาปรุง วิธีที่ถูกคือไม่ต้องคว้ามาปรุง เห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินหูมันทำหน้าที่ได้ยินก็ปล่อยให้มันได้ยินไปแต่เราไม่คว้ามาปรุงแต่งเราไม่ดึงเอามาปรุงแต่ง ตามันทำหน้าที่มองเห็นก็ให้มันเห็นไปแต่เราไม่ดึงเอามาปรุงแต่ง สิ่งนี้ต่างหากที่เรียกว่าควบคุมความประพฤติของตัวเอง วิธีฝึกวิธีปฏิบัติอย่างที่อาจารย์สอน อันนี้เป็นขั้นตอนของการ ฝึกปล่อยวาง ปล่อยวางก็คือ อันนี้คือการปล่อยวางขั้นที่หนึ่งนะที่เราฝึกเนี่ยเป็นขั้นต้น ตาเนี่ยมันเห็นรูปแล้วมันไม่ดึงเอาไปปรุงแต่ง มันไม่มีกรรมเนี่ยก็คือเรียกว่าปล่อยวางเพราะเราไม่ได้ดึงเอาไปปรุงแต่ง มันก็ไม่มีกรรมอันนี้เรียกว่าการปล่อยวางที่ถูกต้อง หูเนี่ยเมื่อได้ยินเสียง หูเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ยินเสียงมันก็ได้ยินเสียงแต่เราไม่ดึงเอาไปปรุงแต่งมันก็มีกรรม แล้วเราทำอยู่แบบนี้ทั้งวันเนี่ยทำอยู่แบบเนี้ย หูได้ยินเสียงแต่ไม่ดึงไปปรุงตาเห็นรูปแต่ไม่ดึงไปปรุง จมูกได้กลิ่นแต่ว่าไม่ดึงไปปรุงลิ้นรับรสแต่ว่าไม่ดึงไปปรุง ก็ไม่มีกรรมใดๆนี่คือการปล่อยวางที่แท้จริงนี่คือการปล่อยวาง นี่แหละการปล่อยวาง เพราะ ถ้าเราไปเผลอปรุงแต่ง ไปวุ่นวายอยู่กับการปรุงแต่ง เราจะไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ถ้าเราไปวุ่นวายกับการปรุงแต่งจิตเราก็จะสกปรกด้วยกรรมต่างๆที่มันจะมาลงที่จิต เพราะสมองเราปรุงทั้งวันตากระทบรูปก็ปรุงหูกระทบเสียงก็ปรุงจมูกได้กลิ่นก็ปรุงลิ้นรับรสก็ปรุง มันก็กรรมก็มาลุมอยู่ที่จิตมาลงมาฝังมาอยู่ในจิตหมด มันก็ทำให้จิตเราเนี่ยสกปรกก็ต้องแบกไปไม่รู้กี่กับกี่กัน ซึ่งมันไม่คุ้มกัน เรามาใช้วิธี ของผู้ที่มีปัญญาผู้ฉลาดดีกว่าเรามาใช้วิธีของผู้ฉลาดดีกว่า คือไม่ต้องไปยุ่งกับ หูที่มันได้ยินเสียง ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปยุ่งกับตาที่เห็นรูป เพราะมันไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปดึงเอามาเป็นธุระของเรา เพราะมันไม่ใช่ธุระของเราอยู่แล้ว ธุระของเราคือการไม่ปรุงแต่งไม่ดึงเอามาปรุงแล้วก็ ไม่ต้องให้มันมีกรรมมาฝังอยู่ที่จิตอันนี้คือธุระของเราที่ต้องทำ ธุระที่ถูกต้อง คือการไม่ดึงเอา สิ่งต่างๆที่ได้ยินเสียง ที่รับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยเราไม่ปรุงเอาเอาเข้ามา ในจิตในใจของเรา สิ่งนี้จึงเรียกว่าการประพฤติตน การ ประพฤติตนที่ถูกต้องการปฏิบัติตน การเพียรพยายาม ใช้ปัญญา เราเรียนรู้กายใจของตัวเองไป แบบนี้แหละเจริญสติไปแบบนี้รู้สึกตัวไปแบบนี้แหละ แล้วเรา เติมไปแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเข้า ความสงบมันจะมาแทนที่ความฟุ้งซ่าน แล้วพอความสงบมันมาแทนที่ความฟุ้งซ่านอะ เราจะไม่สัมผัสความฟุ้งซ่านเลย จากสมัยก่อนเราต้องสัมผัสความฟุ้งซ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เราจะสัมผัส ขณะที่เราปฏิบัติได้แล้วนะได้ผลแล้วนะ เราจะมาสัมผัสความฟุ้งซ่านเพียงเล็กน้อยเราจะสัมผัสความฟุ้งซ่านได้เพียงเล็กน้อยเพราะความฟุ้งซ่านมันเหลือน้อย แต่ความสงบมันมาแทนที่ สมัยก่อนเราต้องเสพความฟุ้งซ่านเพราะเราไม่ได้เรียนรู้ระบบ เราไม่ได้ฝึกระบบ เราไม่ได้เรียนรู้ระบบความฟุ้งซ่าน แล้วเราก็ไม่ได้ฝึกระบบความรู้สึกตัวเรียกว่าความว่างความตื่นรู้เข้ามาแทนที่ ถ้าเราไม่ได้ฝึกเราไม่ได้อบรม เราไม่ได้เป็นผู้ที่เรียนรู้มัน เราจะ ไม่ได้สัมผัสมัน แต่ถ้าเรามาเรียนรู้ระบบจิตใจระบบ ความว่างความตื่นรู้ เราเติมความว่างเราเติมความตื่นรู้เข้ามาในจิตในใจของเราทุกวัน เมื่อความสงบมันเกิดขึ้นเราก็จะได้สัมผัสความสงบ ไอ้ความฟุ้งซ่านที่มันเคยเยอะมันก็จะล่นถอยออกไปน้อยลงไปน้อยลงไป ความสงบมันก็มาแทนที่ เมื่อเราเกิดความสงบแล้วเราจะเริ่ม มีปัญญาขั้นที่สอง ปัญญาจะเริ่มก่อเกิด สิ่งที่เรียกว่าปัญญาคือการรู้เห็นอารมณ์ เพราะมันสงบน้ำที่มันสงบน้ำที่มัน ตกตะกอน มันก็จะมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ในน้ำ และน้ำที่มันนิ่งน้ำที่มันสงบ เมื่อมีอะไรกระเพื่อมมันจะเห็น เมื่อเรามีความสงบเป็นบาทฐานเราจะเห็นใจของเราที่มันกระเพื่อม ถ้าเราฟุ้งซ่านอยู่เต็มหัวเต็มกระบาลไปหมดเราจะไม่สงบ เมื่อใจเราไม่สงบ เมื่อเราไม่ได้สัมผัสความสงบ เราจะไม่เห็นอาการกระเพื่อมของจิตเรา เราจะไม่เห็นการกระเพื่อมของใจเรา สิ่งที่เราจะต้องทำคือเติมความสงบ ให้จิตใจของเรา และตื่นขึ้นมารู้ ความสงบในจิตใจ เราต้องสัมผัสเองเราต้องเติมเอง เราเติมเองเราก็สัมผัสเอง สัมผัสได้ด้วย ตัวของเราเอง เมื่อเราพบความสงบที่อยู่ในใจเราจะรู้ว่า มันล้ำค่ามากสำหรับความสงบนี้ เราหามาได้ด้วยการฝึกฝนและอบรมตัวเอง คนที่ไม่เคยฝึกเติมความสงบไม่เคยฝึกเติมสติไม่เคยฝึกความรู้สึกตัว มันก็จะสัมผัสความรู้สึกตัวนั้นไม่ได้ มันก็จะสัมผัสความสงบนั้นไม่ได้ มันก็จะไม่รู้ว่าความสงบคืออะไร ทำอย่างไรจึงเกิดความสงบ ทำอย่างไรจึงจะสัมผัสความรู้สึกสงบได้ เพราะมันไม่เคยฝึก มันไม่เคยทำมันไม่เคยฝึกตน มันไม่เคยทำตนให้เป็นคนสงบ มันไม่เคยทำตน ให้ได้ ความสงบนั้นมามันก็จะไม่ได้สัมผัสความสงบนั้น การเรียนรู้ธรรมะคือการเรียนรู้กายใจ ธรรมะที่แท้จริงคือการเรียนรู้ตรงนี้เรียนรู้กายกับใจ เรียนรู้การปรุงแต่ง เรียนรู้ ตัวปรุงแต่งเรียนรู้ สิ่งที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของกรรมต่างๆก็คือการปรุงแต่ง แต่ถ้าเรา หูเราได้ยินเสียง เราไม่ไปคว้ามาปรุง ตรงนี้ก็ไม่มี กรรมก็ไม่มี จุดที่เป็นต้นกำเนิดของการปรุงแต่งก็คือผัสสะทางเสียงทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกาย อันนี้เป็นจุดกำเนิดเป็นจุดเริ่มต้นของการปรุงแต่ง ไอ้จุดกำเนิดเนี่ยมันห้ามไม่ได้ห้ามเสียงห้ามไม่ได้ห้ามตามองห้ามไม่ได้ห้ามจมูกได้กลิ่นห้ามไม่ได้ห้ามลิ้นรับรสเนี่ยก็ห้ามไม่ได้ แต่เราห้ามความคิดและการปรุงแต่งของเราได้ ไม่ให้เราไหลไปคิดไม่ให้เราไปคว้ามาปรุง กรรมก็จะไม่เกิด ความว่างก็เกิดกับจิตกับใจของเรา เพราะเราไม่มีข้อมูลมาลงจิตเราก็เลยว่าง